สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการขุดสระกันนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณโดยรอบก่อนขุดสระนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ต้องการเคลียร์ต้นไม้ออกก่อนนะคะ จะทำการขุดสระ ตอนนี้ช่างป้อมเขากำลัง เอ่อ ทำแนวสระนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ต้องเคลียร์ออกนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของที่นะคะ ที่เขามาดูด้วยนะคะ
สระจ้า ขุดสระสิบคูณยี่สิบเมตรจ้า
อันนี้ก็ขุดไปได้แล้วนะคะ ข้างหนึ่ง ดินที่ขุดขึ้นมาจะปั้นไว้ตรงขอบสระนะคะ ไม่ได้ขนออกค่ะ สระความลึกประมาณ สาม เมตรนะคะ แต่ขุดยังไม่ถึงเท่าไหร่ค่ะเราก็จะมา ตอนนี้ก็ขุดไปแล้วด้านหนึ่ง แต่ความลึกได้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเอาแมคโครมาปรับดินตรง ตรงด้านนี้ก่อนนะคะ ถึงจะได้ไม่เข้ามาอีก จะเอาดินทรายนะคะ ไว้ข้างบน ดินเหนียวจะไว้ข้างล่างนะคะ ก็ค่อยแบบเรียงดินออกไปเรื่อยๆนะคะ ระดับก็ไม่สูงมากค่ะ ประมาณเมตรกว่าๆอันนี้ค่ะคือสระด้านหนึ่งก็เสร็จสรรพ แล้วก็จะมาเริ่มด้านที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มสระด้านที่สองกันแล้วนะคะ แล้วก็ทยอยดิน เรียงค่อยๆเรียงไปข้างนอก อันนี้เราก็ค่อยๆแต่งไปทีละน้อยนะคะ ขอบสระ ก็จะเอาดินเหนียวอ่ะวางไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะเอาดินทรายอ่ะเอาไว้ข้างบนค่ะ เพื่อที่เวลาปลูกผักหรือว่าใช้ประโยชน์อะไร มันจะได้แบบขุดง่ายๆ จะได้แบบเหนียวแน่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสระด้านที่สองนะคะ ได้แล้วครึ่งหนึ่ง เราก็ปรับออกมานะคะ เห็นไหมคะ ดินมันจะเป็นสองชั้น เป็นดินเหนียวข้างล่าง ดิน ดินทรายข้างบน ความลึกแค่สามเมตรนะคะ ไม่ลึกมาก สระลึกประมาณสามเมตรกำลังสวยพอดีเลยจ้ะ เพราะมันไม่ลึกมาก มันพอดี ถ้าความลึกสามเมตร สวัสดีค่ะ นี่ก็ผมเองนะคะ ช่างป้อมเขาอยู่ในรถ อย่าลืมติดตามผมมากันนะคะ บ๊ายบาย